มีหลายๆคนอยู่ที่ถามพี่นะว่า เออหนูเพิ่งจบม หก เลยกำลังเรียนปีหนึ่ง หนูจะสอบได้ไหมและถ้าสอบหนูจะเรียนต่อได้ไหม พี่ยังไม่เลิกงานเหรอคะวันนี้พี่ไม่ได้ทำงานค่ะ แต่ว่าพี่ กลับมาจากสัมมนาตอนบ่ายแล้วก็ มาเพื่อจะไลฟ์สดวันนี้นะคะก็เลยดูชุดแบบ <laughs> เหมือนชุดทำงาน เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของมสธนะคะที่พี่ไปอบรมเป็นกิจกรรมชมรมของนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง นี่ อันนี้จะเป็นตรามสธนะคะเป็นเสื้อของ ชมรมนักศึกษา พี่เป็น คณะกรรมการอยู่ในตำแหน่งประชาสัมพันธ์นะคะของชมรมนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนครสวรรค์อยู่ค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมดีๆนะคะได้ไปเจอคุณครูได้ไปเจอกับเพื่อนๆมหาลัยที่อยู่วิทยาเขตอื่นด้วยก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมีหลายๆคนอยู่ที่ถามพี่นะว่า เออหนูเพิ่งจบม หก เลยกำลังเรียนปีหนึ่ง หนูจะสอบได้ไหมและถ้าสอบหนูจะเรียนต่อได้ไหม สามารถเรียนได้หรือเปล่า มีมีเยอะมากนะคะน้องเรียนได้นะพี่ก็ยังเรียนอยู่ตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าพี่อ่ะจบปริญญาตรีไปแล้วหนึ่งใบนะคะ ใบแรกพี่ปูจบเป็นวิศวกรรมศาสตร์นะคะ แล้วใบเนี้ยที่กำลังเรียนอ่ะก็เป็นนิติศาสตร์บัณฑิตนะคะเผื่อโอกาสเติบโตข้างหน้า ในการสอบตำรวจที่ผ่านมาที่แบบรับเยอะๆหน่อยจะเป็นนายร้อย ก็คงจะเป็นพนักงานสอบสวนนะที่จะรับเยอะกว่าอย่างอื่นซึ่งเขารับวุฒินิติศาสตร์เท่านั้น หรือถ้าใครเรียนทางนี้อาจจะเติบโตไปอย่างอื่นก็ได้นะนิติศาสตร์ก็ไปได้หลายอย่างเพราะมันเป็นทางกฎหมายนะคะเราเป็นตำรวจถึงเราไม่ได้ใช้ไม่ได้สอบเป็นอย่างอื่น อาจจะได้ใช้สักวันได้ใช้แน่ๆเพราะเราเป็นตำรวจอย่างน้อยนะเพื่อนเรารุ่นพี่ลุงป้านะอา เวลามีปัญหานะ ตั้งแต่พี่เพิ่งบรรจุแรกๆเลย พี่อ่ะเป็นตำรวจสายอำนวยการตำแหน่งช่างไฟฟ้าสื่อสารดูชื่อตำแหน่งนะช่างไฟฟ้าสื่อสารคิดว่าพี่จะรู้เรื่องหรือเปล่าเวลาเขามาถามเรื่องกฎหมาย มันรู้อันไหนที่มันไม่ยาก ที่แบบทั่วๆไปอ่ะเรารู้ แต่ส่วนใหญ่ที่เขามาถามก็คือเขาไม่รู้ด้วยแล้วมันค่อนข้างที่จะเอ๊ะแล้วตกลงตอบอะไร อย่างเช่นบางคนเอ่อโดนรถยึด แล้วไปค้ำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยมีมาถามพี่นะ เยอะมากหรือไม่ทางเพจก็มีหนูโดนโกงออนไลน์ค่ะพี่อย่างงู้นอย่างงี้ ซึ่งคำถามแบบเยอะมากคือเขาคิดว่าเราเป็นตำรวจแล้วเราต้องรู้กฎหมาย คือถ้าใครได้เรียนก็จะดีนะ ถึงจะไม่ได้ใช้สอบนายร้อยนะคะ คือพี่ได้ใช้เยอะมาก แล้วพี่ก็ต้องไปถามเพื่อนที่เรียนก่อนพี่ หรือไปถามพี่ที่เป็นพนักงานสอบสวนก็มีบางครั้งนะ เพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆอ่ะ แต่พอจะบอกไม่รู้ อุ๊ย พี่ปูเป็นตำรวจ ทำไมพี่ปูไม่รู้อ่ะ กฎหมายอ่ะ มันก็น่าเกลียดเนาะ ก็ลอง ลองไว้พิจารณาแล้วกันว่า ถ้ากำลังเรียนอยู่หรือเรียนจบแล้ว แล้วอาจอยากเรียนเพิ่มนะคะ ก็แนะนำนิติศาสตร์นะ สำหรับการเป็นตำรวจนะคะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZA ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ